ตอนนี้เหลืออีกห้านาทีครับ ก็จะเตรียมไลฟ์ใช่ป่ะ
ใช่ ซึ่งเราไม่ได้ไลฟ์ที่นี่ด้วยนะ
เอาไม่ได้ไลฟ์ที่นี่ด้วย
ไลฟ์ตึกนู้น
ใช่ครับผม
พี่ว่ามาดิ
พี่แจ๊คมา
ตาไม่ดี
หาเนี่ยผมเล่นมุกหาเลย
ตั้งแต่แบบมาเป็น LAZ one ก็คือมามาดันหลายรอบมากเหมือนกัน รอบนี้ก็มาในฐานะต้าห์อู๋ออฟโรดครั้งแรก ไปดูกันครับ ว่าจะโบบาเท่าตอนอยู่ LAZ one หรือเปล่า
อืม สวัสดีค่ะ อยู่กับปิวใน Vlog ปิวฟิลจอยอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ปิวมาประกอบภารกิจนั่นก็คือการมาเป็นพิธีกรของ madun Live X ต้าห์อู๋ออฟโรดนะคะทุกคนตอนนี้ก็คือแบบกำลังแต่งองค์เลยก็ทรงเครื่องสว่านใส่ไทยกรูปเออต้อนรับน้องๆนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือนั่งอยู่บริเวณที่เดี๋ยวน้องๆจะเดินขึ้นมารับประทานอาหารก่อนที่เราจะไปไลฟ์กันตอนหนึ่งทุ่มนะคะทุกคน เดี๋ยวรอแต่ละคนมาถึงนะคะ เราไปพูดคุยแบบกินจุบจิบกันสักนิดนึงดีกว่าว่าความพร้อมในวันนี้มากน้อยขนาดไหนไปกันเลยค่ะ มาละค่ะ เมื่อกี้ก็คือเพิ่งโอ้โห เมื่อกี้ก็คือบีบกันเสร็จแล้ว แล้วก็ให้กินไปบีบไปเพราะว่าขณะนี้เป็นเวลาหกโมงสี่สิบนาที เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเตรียมตัวไปซับหน้าซับผม เพราะว่าเราไลฟ์ตอนหนึ่งทุ่มนะคะทุกคน พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
อร่อยไหมคะ
ต้องบอกว่าบ้านนี้เลี้ยงผมดีตลอด
ใช่ไหมล่ะ วันนี้คือเขินนะมาเจอรอบสองแล้ว ครั้งที่แล้วคือเจอสิงหาปีที่แล้ว
อ่า
และครั้งนี้คือเกือบสิงหาอีกปีนึงละ
เวลาผ่านไปเร็วมาก
เร็วสุด เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้มาแค่สองคน จะต่างกับตอนห้าคนไหมอะไรยังไง เดี๋ยวต้องรอดู ด้วยความที่เวลาจวนเจียนนะคะ เดี๋ยวพาไปดูน้องๆซับหน้าซับผมอะไรก่อนว่าเป็นยังไงกันบ้างตามมาไป พร้อมไหมคะ
พร้อมไหมครับ พร้อมครับ ตอนนี้เหลืออีกห้านาทีครับ ก็จะเตรียมไลฟ์ใช่ป่ะ
ใช่ ซึ่งเราไม่ได้ไลฟ์ที่นี่ด้วยนะ
เอาไม่ได้ไลฟ์ที่นี่ด้วย
ไลฟ์ตึกนู้น
ใช่ครับผม เกิดอุบิเหตุนิดหน่อยเพราะว่ารถติด
เดี๋ยวได้วิ่งแน่
วิ่งแน่ เดี๋ยวได้วิ่งแน่นะครับ เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์ครับ
โอเคค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้ปุ้ยต้องล่วงหน้าไปก่อนแล้ว ส่วนน้องเดี๋ยวรีบวิ่งตามไป เจอกันที่ไลฟ์ค่ะ
พี่ว่ามาดิ
พี่แจ๊คมา
ตาไม่ดี
หาเนี่ยผมเล่นมุกหาเลย ทั้งที่เราเคยร้องเพลงกับพี่แตมมาแล้วนะฮะ
ครับ
แต่ไปเรียกเขาพี่ว่าน ไม่เพราะว่าอันนี้มี story นิดหนึ่งใน Twitter ครับเขาแท็กมาว่าเดี๋ยวผมจะไปร้องเพลงแมคโครที่ที่งานแมคโครโชว์หวย
อ่า
แล้วพี่ว่านเนี่ยเขาปีนขึ้นไปร้องบนนั่งร้าน
อ่า
ผมก็เลยติดคำว่าพี่ว่านมาจริงๆเพิ่งรู้พี่แตม
นี่นะครับ ตอนนี้กำลังเสียงทุกอย่างกำลังจะไปนะครับผมเปิดไลฟ์กันแล้ว รอสักครู่นะครับ บอกเลยว่าของกินนี่คือเต็มเปี่ยมนะครับ แล้วก็ พี่อู๋มีการ request ไปด้วยว่า ขอกินหมูปิ้งนะครับผมแล้วก็ได้กิน โอ้โห จัดมาแบบหลายกล่องมากอะ่ะ ต้องขอบคุณทาง madun นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปไลฟ์กันแล้ว ตั้งแต่แบบมาเป็น LAZ one ก็คือมา madun หลายรอบมากเหมือนกัน รอบนี้ก็มาในฐานะต้าห์อู๋ออฟโรดครั้งแรก ไปดูกันครับ ว่าจะโบบาเท่าตอนอยู่ LAZ one หรือเปล่า
แต่นี่ก็จบไลฟ์แล้วนะคะ อันนี้คืออะไรคะ
อ๋อ เป็นของจากทีม madun ครับที่ให้แบบเป็นของกลับบ้านครับ
ขอขอจากอะไรนะ
madun ครับ
ให้กลับบ้านด้วย
ใช่มาดันไลฟ์ให้กลับบ้านเป็น
ใช่เขาใจดีมากวันนี้เขาให้แผ่นเกมผมด้วย
ใช่เพราะว่าผมให้รูปโพลารอยด์ต้าห์อู๋ออฟโรดไปแล้ว แล้วก็นี้ก็คือเป็นของเล็กๆน้อยๆที่แบบให้ติดไม้ติดมือกลับบ้านไป
ผมไม่คิดมากพี่เดี๋ยวลูกผมอะเชื่อว่าสักวันหนึ่งในอนาคตอะพี่เชื่อเหมือนพี่เก็บทองอะผมไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นคือการลงทุน
โอ้โห
วันหนึ่งมันอาจจะมูลค่าเกินกว่านั้นเป็น story พี่เชื่อพี่แลกไปวันนี้คุ้ม
วันนี้เป็นยังไงบ้าง วันนี้เป็นยังไงบ้าง
วันนี้สนุกมากเลยครับ
กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
คิดถึง
ใช่คิดถึงเหมือนกันครับ
คิดถึงเหมือนกัน
เพราะว่าเราได้มาเล่นเกมแล้วก็สนุกคิดถึงเสียง อะไรนะสักอย่าง
ไหนเล่าไหนเล่า
ไหนเล่า
สี
สี
เออถ้าใครอยากรู้ก็เนี่ยหลังกล้องก็คืออย่างนี้เลยนะคะทุกคน วันนี้จริงๆไม่ได้มีแค่ภารกิจที่มาไลฟ์อย่างเดียว แต่เดี๋ยวทั้งสองคนจะมาเป็นแขกรับเชิญของรายการใหม่ของดิฉันเป็นคนแรก
อ้าว
บอกเลย
บอกเลยว่ามัน ลดมาก
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมีถ่ายต่อกับน้องๆทั้งสองคนนะคะ จะเป็นรายการอะไรฝากติดตามด้วยเป็นช่องของตัวเอง แต่รับรองว่าสนุกไม่แพ้ madun ไลฟ์แน่นอน และวันนี้ เราจะต้อง
ลาไปก่อน
สำหรับ vlog นี้แล้วเจอกันใหม่ใน
สามสองหนึ่งสวัสดีคร
สองหนึ่ง
สวัสดีครั
บเจอกันอีกแล้วนะฮะ
บ
ไปแล้ว บ๊ายบาย
อ๋อ